ฉันคิดว่าชีวิตนี้ฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว ฉันมีทั้งความรู้ การศึกษา บ้านหลังใหญ่ ข้าวของเครื่องใช้ ครอบครัวที่อบอุ่น เพื่อนที่รายล้อม และชื่อเสียงที่ได้มาจากความรวยของครอบครัวของฉัน แต่แล้ววันหนึ่ง ครอบครัวของฉันก็มาบอกฉันว่า ตอนนี้ครอบครัวของเราเป็นหนี้หนึ่งร้อยล้านบาท ต้องหามาใช้คืนภายในหนึ่งเดือน ไม่อย่างนั้นทุกอย่างที่ฉันมีก็จะหายไปหมด ฉันไม่กล้าบอกเพื่อนให้รู้เลย เป็นไปได้ ฉันก็คงอยากจะเลือนหายไปเองเงียบๆดีกว่า แก เราเข้าไปดูแบรนด์นั้นไหมคอลเลกชันใหม่ออกมา ฉันว่าแกน่าจะต้องรู้อยู่แล้ว แล้วก็น่าจะได้มันมาแล้วด้วย แต่ว่าฉันอยากดูอ่ะเราเข้าไปดูกัน โอเค ไปกัน เฮ้ย ฉันต้องทำแบบนี้ไปทำไมนะ บอกไปเลยดีไหม ว่าตอนนี้บ้านฉันถังแตกแล้ว
แม่หนูจ้า
มีอะไรเหรอคะคุณยาย
ยายมีเรื่องต้องการให้แม่หนูช่วยหน่อยนะจ๊ะ แม่หนูช่วยยายหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ให้ฉันช่วยอะไรคุณยายเหรอคะ จะให้ช่วยอะไรยายได้ ถ้ายายขัดสนเรื่องเงิน ฉันก็ช่วยยายไม่ได้หรอกนะ เพราะลำพังตอนนี้ ฉันก็จะลำบากเหมือนกัน
ถ้าแม่หนูยอมช่วย ฉันจะให้สิ่งที่แม่หนูขอ อะไรก็ได้ อย่างเช่นเงินหนึ่งร้อยล้านบาทก็ยอมได้
ทำไมยายมีเงินเยอะมากมายขนาดนั้นให้ฉันล่ะ แล้วทำไมต้องเป็นเงินหนึ่งร้อยล้านบาท ทำเหมือนกับยายรู้เรื่องราวของฉันยังไงอย่างนั้นน่ะ
ฉันไม่ได้เป็นมิจฉาชีพ ฉันแค่ต้องการให้แม่หนูช่วยฉันจริงๆ แล้วฉันก็จะได้ช่วยเหลือแม่หนูด้วยอย่างไรล่ะ
คุณยายรู้ได้ยังไง ว่าตอนนี้หนูก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่อะคะ
ยายรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับหนูละจ้ะ ยายจะให้แม่หนูไปก่อน สามสิบล้านบาท เพื่อที่จะให้แม่หนูสบายใจ
ในตอนนี้ฉันก็มืดไปหมด ถ้ายายเสนอมาแบบนี้ ฉันก็ควรจะตกลงช่วยยายไปก่อนใช่ไหมนะ เพราะมันอาจจะเป็นการช่วยปลดหนี้ให้กับครอบครัวฉันได้ ตกลงค่ะ ฉันจะช่วยคุณยายเอง
คืนนี้ตอนเที่ยงคืน ยายจะไปหาแม่หนูนะ
ฮะ คุณยายจะมาหาฉันได้ยังไงคะ
ยายบอกแล้วไง ว่ายายรู้ทุกเรื่องของแม่หนูแล้วจ้ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
คริสตัลไม่เข้ามาหรอ ฉันกำลังคุยกับคุณยายอยู่น่ะ อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะ คุณยายไม่น่าเดินเร็วขนาดนั้นนะ หิวจัง ไปหาอะไรกินดีกว่า เฮ้ย คุณยาย ยายมาได้ยังไง หรือว่ายายเป็นผีเหรอ
ฉันเป็นประธานบริษัท โทษจ้า จริงๆแล้วฉันเป็นแม่มด ร่างจริงฉันไม่ใช่ยายหรอกนะ ฉันก็เหมือนเธอเนี่ยแหละ แต่ฉันดันทำข้อผิดพลาดครั้งใหญ่ เลยโดนคำสาปแล้วกลายเป็นยายแก่แบบนี้
เธอเป็นแม่มด แต่มาขอให้มนุษย์อย่างฉันช่วยเนี่ยนะ
จริงๆแล้วเราหน้าเหมือนกัน และฉันก็ลำบากมาก กว่าจะหาเธอเจอ
เราหน้าเหมือนกันเหรอ บ้าไปแล้ว
เธอคงไม่เชื่อสินะ พูดไปปากเปล่า เดี๋ยวก็หาว่าโม้ เธอไปยืนอยู่หน้ากระจกสิ
เฮ้ย เธอกับฉันเหมือนกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ต่างกันแค่สีผมกับสีตาเองอะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน เป็นไปแล้วไง เธออ่านความคิดฉันได้ด้วยเหรอ ฉันอ่านความคิดได้แค่พวกเรานี่แหละ พวกเราก็คือ เธอกับฉันอะนะ ใช่แล้วจ้า และมีคนอื่นที่เหมือนเราอีกนะ ฮะ ใคร ใครอีกล่ะ ว่าแต่เธอรู้ได้ยังไงว่ามีฉันที่หน้าเหมือนเธออยู่ที่นี่อ่ะ ก็โลกเวทมนต์เขาบอกว่าจะมีคนที่เหมือนเราอยู่ในโลกมนุษย์ ฉันก็เลยมาตามหาเธอ อ๋อ หรือว่าทฤษฎีที่บอกว่าบนโลกนี้จะมีคนที่หน้าเหมือนเราอีกแปดคน ทฤษฎีนี้มันมีจริงด้วยแฮะ แล้วทำไมเธอไม่ไปหาอีกเจ็ดคนที่เหลือที่ไม่ใช่ฉันล่ะ ฉันอะไปหามาหมดแล้ว ฉันก็มาพบว่ามีแต่เธอที่มีปัญหาอยู่คนเดียว เออ ไม่สิ มีแต่เธอที่ต้องการความช่วยเหลือ ฉันก็เลยเลือกเธอไง แบบนี้นี่เอง เพื่อจะได้มีข้อต่อรองสินะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้
เธอช่วยปลอมตัวเป็นฉัน ใช้ชีวิตเป็นฉันชั่วคราว ได้หรือไม่
ฮะ จะให้ฉันปลอมเป็นเธอ ทำแบบนั้นทำไมอ่ะ แล้วเธอจะไปไหน
ก็ฉันต้องหาทางแก้คำสาปนี้นี่ไง จะให้คนอื่นมาเห็นฉันสภาพนี้ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเธอยอมทำให้ฉัน เธอจะได้ช่วยครอบครัวเธอไง เงินหนึ่งร้อยล้านบาท ฉันให้เธอได้
แล้วทำไมเธอไม่บอกว่าไปท่องเที่ยวรอบโลกอะไรแบบนี้ล่ะ
ก็นี่มันใกล้จะสอบแล้ว ถ้าคืนฉันไปในสภาพนี้นี่นะ ยายฟอเรนต้องเยาะเย้ยฉันแน่
เดี๋ยวนะ เป็นเธอให้ไม่พอ ฉันยังต้องไปสอบแทนด้วยเหรอ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเธอเรียนอะไรมา คาทงคาถาอะไรฉันก็ไม่รู้เลย แถมมันจะมีวิชาปรุงยาอะไรแบบนั้นไหม
ตอนนี้ยังมีเวลา เธอไปท่องจำคาถาที่อยู่ในหนังสือก็ได้ ปรุงยาเธอก็ท่องเอาเหมือนกัน สมัยนี้มีอินเทอร์เน็ตแม้จะเป็นในโลกเวทมนต์แต่ก็ต้องตามให้ทันโลก
เธอมั่นใจใช่ไหมว่าฉันจะทำได้
ฉันมั่นใจเธอทำได้ เธอไม่ต้องซีเรียสเรื่องคะแนนนะ เพราะยังไงฉันก็ได้รองอยู่ดี
เธอได้รองจากที่หนึ่งเลยเหรอ ฉันจะทำให้เธอได้ไหมเนี่ย
ผิดแล้ว ฉันหมายถึง รองสุดท้ายนะ นั่นแหละ ฉันต้องขอความช่วยเหลือจากเธอจริงๆ
ในเมื่อมันเป็นไปแบบนี้ แล้วฉันก็ลำบากอยู่จริงๆ ฉันก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน ฉันทำให้ก็ได้ คุณพ่อคุณแม่คะ คริสตัลเองนะคะ หนูอยากจะทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ได้ช่วยเหลือครอบครัวของเรา หนูจะไปทำงานที่ต่างประเทศหนึ่งเดือนค่ะ หนูมีเพื่อนที่เขามีบริษัทอยู่ที่นู่น พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนึ่งเดือนแล้วหนูจะกลับมาค่ะ เออ ฉันสงสัยอะ ทำไมเราต้องมาอยู่ในห้องน้ำด้วยล่ะ
เพราะการที่จะไปโลกเวทมนต์ได้ ฉันต้องใช้สถานที่ที่มีน้ำไหลผ่านได้ ฉันเลยเลือกใช้อ่างอาบน้ำเนี่ยแหละ แต่ว่าจะใช้ชักโครกก็ได้นะ แต่ฉันคิดว่าคงไม่เหมาะกับคุณหนูแบบเธอหรอก
ฉันว่าใช้อ่างอาบน้ำเนี่ยแหละ โอเคสุดแล้ว ว่าแต่เธอจะให้ฉันไปสภาพแบบนี้อะเหรอ
ใครว่าล่ะ ฉันจะแปลงโฉมให้เธอ ให้กลายเป็นฉัน
ฉันหน้าตาเหมือนเธอเลยอะตอนเนี้ย รูปลักษณ์ภายนอกฉันก็เหมือนเธอจริงนะ แต่ฉันไม่มีพลังวิเศษอะไรเลยนะเนี่ย
สบายหายห่วง เพียงแค่เธอสวมสร้อยคอที่อยู่บนตัวเธอตอนนี้ เธอก็จะมีเวทมนต์เหมือนฉันทุกอย่าง แต่ห้ามถอดเชียวนะ
อ๋อ โอเคเลย ว่าแต่ฉันจะต้องปลอมเป็นเธอไปจนถึงเมื่อไหร่อ่ะ คืองี้นะ เผื่อเธออาจจะลืม ฉันต้องมีเงินไปใช้หนี้ภายในหนึ่งเดือนนะ
หนึ่งเดือนเท่านั้น เธอเป็นฉันหนึ่งเดือน ฉันก็จะให้เงินที่เหลือให้เธอเลยเจ็ดสิบล้านบาท ฉันจะเร่งทำให้หายจากคำสาปนี้ให้เร็วที่สุด ฉันต้องรบกวนเธอจริงๆนะ ว่าแต่เธอชื่ออะไร
คุยมาตั้งนานไม่ถามชื่อฉัน เฮ้ย ฉันชื่อว่าคริสตัล
คือฉันรู้อยู่แล้วแหละ แต่ถามเป็นมารยาทเฉยๆ ส่วนฉันชื่อว่าวินดี้ แม่มดวินดี้ ฉันจะพาเธอไปที่โลกเวทมนต์ของฉัน และจากนี้เธอคือแม่มดวินดี้แล้วนะ
อืม
ต่อไปก็ตาฉันบ้างแล้ว ชว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Chamali sims ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ